สายไฟก็จะลงตาม Huawei มานะครับ ผมมาเข้า ที่ห้องนะครับ เราก็แยก มานะครับ นี่เลย เข้ามาในตู้นะครับ แล้วก็ผ่านจากตู้นะครับ มาเข้าที่เครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับ เปิดระบบกัน เริ่มจาก part ดี ซี นะครับ มาที่ เอ ซี ไฟก็จะติดนะครับ ถูกต้อง โอเคครับ ไฟมาทั้งหมดสามเฟสนะครับ เฟสหนึ่ง เฟสสอง เฟสสาม ตู้เรียบร้อย ไฟก็จะวิ่งตามหลังมาปุ๊บ เข้าที่อินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาด สิบ กิโลวัตต์นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เอ็ม เอ พี ศูนย์ เอ็ม เอ พี ศูนย์ โอเคครับ เปิดระบบนะครับ นี่แหละ อันนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ ที่เราใช้สแกนเพื่อเข้าระบบ Monitoring นะครับ ส่วนเบรกเกอร์นะครับ เราก็ทำมาให้ลูกค้าตรงนี้แยกเอาไว้ให้นะครับ เบรกเกอร์ที่ใช้นะครับ จะเป็นยี่ห้อ Schneider นะครับ ขนาด สามสิบสอง แอมป์ ด้วยพื้นที่ที่มี ขนาดจำกัดนะครับ อยู่ที่ สองคูณหนึ่ง ตารางเมตร เราจำเป็นต้องทำระบบกาวในห้องนะครับ เราก็ทำตรงนี้เลย ไม่มีพื้นที่ด้านนอกนะครับ ให้ทำ เราก็ทำในห้องนี้เลยนะครับ แยกกับระบบ ของ การไฟฟ้านะครับ โอเคครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ